มากันที่ประเด็นเรื่องของพลังงานกันบ้างโดยเฉพาะความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่ภาคใต้นะคะเนื่องจากปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะในเดือนเมษายนจะมีการปิดซ่อมท่อก๊าซแหล่ง เจ ดี เอ ประจำปีถึง สิบ วันนะคะจะทำให้ทางด้านของพื้นที่ภาคใต้อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของไฟฟ้าดับหากกำลังการผลิตเท่าเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะล่าสุดทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองได้มีการเตรียมที่จะเปิดใช้โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมจะนะที่สองจังหวัดสงขลาซึ่งจะมีกำลังการผลิตถึงแปดร้อยเมกะวัตต์นะคะและในอนาคตค่ะมีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าร่วมเพื่อที่จะรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นถึงปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมกะวัตต์ด้วยติดตามได้จากรายงานของคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ทำพิธีเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จากโรงไฟฟ้าจะนะชุดที่สองอย่างเป็นทางการแล้วโดยโรงไฟฟ้าดังกล่าวตั้งอยู่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลากำลังการผลิต แปดร้อย เมกะวัตต์เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมใช้ก๊าซธรรมชาติจากแหล่งพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือ เจ ดี เอ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักและเตรียมปรับปรุงให้สามารถใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงสำรองกรณีไม่สามารถจ่ายก๊าซเข้าระบบได้โดยการใช้น้ำมันดีเซลจะช่วยผลิตไฟฟ้าได้ หกร้อย เมกะวัตต์ทั้งนี้คาดว่าจะปรับปรุงโรงไฟฟ้าให้สามารถใช้ดีเซลให้เสร็จได้ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเริ่มใช้ได้จริงตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับโรงไฟฟ้าจะนะสองมีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทและหากรวมสิ่งปลูกสร้างอื่นๆและอุปกรณ์ต่างๆทั้งโครงการจะมีมูลค่ารวม สองหมื่นสามพัน ล้านบาทอย่างไรก็ตามเมื่อรวมกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าจะนะชุดที่หนึ่งซึ่งมีกำลังการผลิต เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เมกะวัตต์จะทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าโดยรวมของโรงไฟฟ้าจะนะทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะวัตต์ซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงของไฟฟ้าภาคใต้ได้มากขึ้น
ต่อไปเราคงต้องวางแผนในการที่จะเพิ่มกำลังผลิตของภาคใต้ด้วยนะครับนอกเหนือจากการเดินสายส่งนะเพื่อเสริมความมั่นคงของระบบครับ คือตอนนี้เนี่ยนะณวันนี้เนี่ยก็ยังพอนะครับเนื่องจากว่า สองพันสามร้อย บวกกับอีกแปดร้อยที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับที่ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็จะได้ประมาณสัก สามพัน เมกะวัตต์นะครับพีคเมื่อปีที่ผ่านที่ปีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย นะครับเราก็คาดว่าก็น่าจะอยู่ได้สักสองปีนะครับ สองถึงสาม ปีหลังจากนั้นก็ต้องพัฒนาลงใหม่นะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยเราก็มีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดกระบี่นะครับก็อีกเอ่อ แปดร้อยเมกะวัตต์นะครับซึ่งก็ใช้เวลาอีกประมาณสักห้าปีจากนี้ไปนะครับก็ก็จะทันกับความต้องการใช้ไฟฟ้า
อย่างไรก็ตามพื้นที่ภาคใต้ยังมีความต้องการพัฒนาโรงไฟฟ้าใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าถ่านหิน เนื่องจากในอนาคตแนวโน้มก๊าซของไทยจะลดน้อยลงและมีโอกาสหมดได้ จึงต้องหันไปใช้เชื้อเพลิงอื่นเพิ่มขึ้น เพราะความต้องการไฟฟ้าภาคใต้เพิ่มขึ้นทุกปี ประมาณร้อยละหก หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมกะวัตต์ต่อปี จำเป็นต้องส่งไฟฟ้าไปภาคใต้เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังต้องก่อสร้างสายส่ง ห้าร้อย เค วี เพิ่มขึ้นอีกด้วยส่วนของโรงไฟฟ้ากระบี่ที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงนั้น ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ซึ่งตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ พี ดี พี สองพันสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่ สาม กำหนดให้กฟผ.สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน สี่ โรง กำลังการผลิตโรงละ แปดร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งโรงแรกกำหนดแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงไฟฟ้าจะนะเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมมีกำลังการผลิต แปดร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ภาคใต้มีกำลังการผลิตเพิ่มจาก สองพันสามร้อย เมกะวัตต์ เป็น สามพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้ไฟฟ้าจากการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม อีกทั้งยังเสริมสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ได้อีกด้วย สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน